เอา โอ้ โอ้โห เรียบร้อย โอ้ยโคตรโหด แรงจัดครับวันนี้ อืม เอาไปเก็บเลยครับทีนี้ เออ ไปเลยครับพี่น้องโพ่น สเต็ปการขับนี่โอ้โหสุดจัดครับโซนนี้ มีแต่สายโหดทั้งนั้น หลายคนว่าแห้งพอกล่องอีหลีบ่โอ้ถ้าผมมาอยู่กับสีแห้งคือเก่าละพี่น้องเลย นะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปถ่ายคันไม่โหดก็มีนะครับไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูแต่เราชอบแบบโหดๆดุดันหน่อยนะครับ ก็เลย อ่าเอาให้พี่น้องดูนะครับ โอ้ เป็นคันอื่นนี่ต่ำลงนะแต่ว่าคันนี้นี่ถอยหางต่ำเลย สุดจัด ฮ่า โอ้ ชุบ ต้นบักใหญ่ ต้นขามนะครับพี่น้องต้นขาม แต่ก็ต้นอิหยังแน่หลายอยู่ดินะครับ แต่ว่าเอายืดบนโพนนี่ก็เอาออกง่ายนะครับ ต้นไม้นี่ ลอยหมดนะครับ สุดๆครับ เอาออกได้จะเอาไปเก็บได้ไหมนี่ บ้า สลิงไม่ต้องครับ มันเชยไป แล้วก็ใช้นี่แหละนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นไปผูกกับ กกขามบวกกกหยังบุพี่น้องหลายเลย โอ้ เสียงนี่เสียงไม่หน่อยพี่น้องเลย ดูครับ อื้อหือ นี่ตำ ตำตรง ต้นขามนี่เลยครับบิดลงด้วยกันทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าต้น
แยกลงรถไปย่ำลงรถย่ำได้
<laughs>
ตัวหนึ่งเสียตัวสิบสอง
โอ้ ยฝงอยู่แถวนี้นะ ดินถมมาจาก
ผมแล้วเฮียตอนหลอบแหลกเลย
แม่น